นะครับ <coughs> พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะพามาดู ว่ารถผมติดสปอตไลท์แล้วความสว่างมัน ต่างกันขนาดไหนครับกับรถเดิม นี่นะครับสปอตไลท์ผมติด2ตัวครับ นี่ตัวเดียวครับ ก็ความสว่างก็จะอยู่ประมาณนี้ครับของ L45 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ L50 ที่ผมติดมา ผมซื้อมาคู่ละ300นะครับ60 วัตต์ครับผม หลอดละ60 วัตต์ 2 หลอดก็เป็น120 วัตต์นะครับ ก็ความสว่าง มาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าผมติด ข้างละ120 วัตต์ครับ ก็เป็น240 วัตต์ครับ นี่นะครับข้างหน้าครับ ก็จะพาไปดูว่ามันเป็นหลอดยังไงครับ นี่หลอดเดิมครับ ก็หลอดจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับความสว่างครับ ดูของ L45 มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ สว่างแบบ คือทำงานทั้งคืนได้เลยนะครับ ผมจะพามาดูข้างบนนะครับ ข้างบนเราสามารถแต่งได้นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นหลอดสีน้ำเงินนะครับ ก็แต่งได้ครับ ก็มันจะส่องตาหน่อยนะครับ แต่ผมเอาเทปดำนะครับผ้าเทปดำ มาปิดตรงนี้ไว้นะครับ มาดูข้างหน้ากันนะครับ ความสว่างครับผม ก็ สว่างมากนะครับ ทำงานตอนกลางคืนได้เลยครับ ดูครับ แล้วมาดูข้างหลังครับ ก็อย่างนี้ครับทำงานทั้งคืนได้ครับ สว่างรอบคันเลยครับ เหลือแต่ข้างๆนี่ครับ มันยังมืดอยู่ ผมก็จะได้กลับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาฟังเสียงโบนะครับ ทำมา 22,000 ครับ โอ้ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ 22,000 นี่คือรวมทั้งกองเปียกนะครับ ผมจะลองปิดไฟหน้านะครับ ไม่เปิดไฟนะฮะนะครับ เปิดแต่สปอตไลท์ครับ ก็ยังสว่างครับ ดู L45 ครับมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ นั่นคือข้างหลังครับผม แล้วนี่คือ L50 นะครับ ข้างหน้าผมซื้อมา รวมค่าส่งก็519 บาทนะครับ519 บาทสั่งใน Shopee Lazada ได้เลยนะครับ ดีจริงครับดีจริง สว่างจริงครับ ไม่โกหกครับผม ดูข้างหลังครับ ในกล้องมันจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับมันสว่างแต่ไม่กระจายครับแต่ว่าถ้ามาขับจริงนี่คือสว่างรอบคันเลยครับ ข้างๆประมาณ20 เมตรนี่คือมองเห็นหมดนะครับ เดี๋ยวมาเล่นเสียงโบกันครับ ผมก็จับกล้องไม่นิ่งนะครับขับรถมือเดียวครับผม เปิดไฟข้างครับ ไฟข้างนี่ของ L50 ก็จะช่วยนะครับเวลาดันดินตอนกลางคืนสามารถเก็บงานได้เลยครับ เพราะว่ามันจะเห็นตรงนี้นะครับข้างๆ แต่ข้อเสียของการติดกองเปียกนะครับคือเราจะมองลำบากครับเวลาดันดินนะครับตรงนี้ครับ คือมันไม่มีช่องให้มองนะครับ ไม่มีช่องให้มองเลย มาดูรอบเครื่องโบกันนะครับ ก็ แรงพอสมควรครับผม วิ่งได้แค่50 55ครับไม่รถยนต์นะครับ55วัดแล้วครับ ไม่ของรถยนต์นะครับ นี่นะครับติดเทอร์โบมาทำงาน3 โมงเช้าครับ ก็เต็มถังครับ ไถนา คือทำทั้งวันนะครับ ทั้งดันทั้งไถครับวันนี้ ดินเปียกครับผมฝนตก น้ำมันก็จะเหลืออยู่ เหลือ เลยขีดหนึ่งนะครับ ขีดกว่าๆครับผมก็ถือว่าประหยัดนะครับผมใช้ B10 นะครับ เลิกใช้ดีเซลแล้ว ก็ถือว่าคุ้มครับ อ้าววันนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับถ้าใครอยากดูอยาก หาความรู้ครับหรือใครอยากให้ทำอะไรก็บอกมานะครับเดี๋ยว มีโอกาสจะทำให้ นะครับ ก็ขอบคุณครับผม